ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวอลแคลนแมตช์นี้ห้าห้าตึงมือเดือดร้อนไม่
ไม่เดือดร้อน เดือดร้อน
<laughs> หนักมือแน่นอนเดือดร้อน เดือดร้อนแน่ๆ
เดี๋ยวก็เดือดร้อนกันในคอมเมนต์ไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยโดดติดแล้ววะ
ไหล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 
เปิดหมุนนะ
ระเบิดซอยไม่ระเบิดซอยไม่มา
ช้าหน่อยบอกว่าให้รอเพื่อนก่อน
ก็นั่นแหละผมค่อยๆเดิน
ใครมาซอยกับกูเนี่ย
ผมครับ
ดี เอฟ เค
มามีตัวนึง
ตัวเลยสี่ตัวเลยซับเพื่อนคอยซับเพื่อน
เปิดแล้วนะ
ตายครับ
มีตัวนึง
หมุนแตกหมุนแตกเปิดได้เปิดได้
สวยสวย
ไหลเลยไหลเลยหน้าจุดวางมีตัวนึงหน้าจุดวางมีตัวนึงไหลไปเลยเอาเชี่ยประชิดตัวนึง
วางวางแล้วไปผมรีโหลดอยู่
ตัดตัด
โทษว่ะประชิดเอาซอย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 ประชิด
เดี๋ยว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 
ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนเร็ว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 
ถอยถอย
ตาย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 
เออ ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
หมุนหมุนหมุน
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
ห้องเล็ก
โดดมาแล้ว
ห้องเล็กเดี๋ยวเอาให้
หลุมมีอ่ะ
ห้องเล็กตายแล้ว
ใช่ปะ
ดี
หลุมตาย
เพื่อนเดี๋ยวปาระเบิดให้ลูกนึง วางดิ
เอาเสร็จละ
หน้าห้องเล็กหน้าห้องเล็ก บันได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 
คานต่อย เจ็บมากขอเม็ดเดียวเพื่อน
ไม่โดนเลย
ยิงไว้ฟิงอ้าวเฮียซาดิสก็เอาอ่ะบึม
ป่าเรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่
โดนหนึ่งเม็ดแล้วโดนหนึ่งเม็ดแล้วโดนเม็ดแล้ว
โอ้โหตายไปเลยมึงอ่ะอ่ะซาดิสก็เอาอ่ะ
โดนระเบิด เอาอีกลูกไป ไป
เออเฮียตายเหอะไม่ตายเลี้ยงไม่โตแล้วไอ้เฮีย
เฮีย ซาดิสก็เอา
อ้าวสรุปใครเล่นเนี่ย
ก็เม้งอีสกอตไง
แบงค์เอสกอต
เอาเหอะ
ถือคิดมาแล้ว
เยี่ยมมากเพื่อน
ช้าหน่อยฟิงรอไว้เลย
เฮียมัน
ระเบิดระเบิดซอย
รอไว้เลยอย่าดันนะ
มันมันเล่นมันเล่นมันเล่นชาร์จเหมือนกันนะเฮียระวัง
โอเค
ชาร์จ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 ทุกตำแหน่งนะ
ตำแหน่งเลยนะ
เดี๋ยวบอกให้ผมเปิดนะ
ไปชาร์จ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 
นี่ไงสัตว์
ซอยไม่มี
อย่าไปช่วย
ห้องใหญ่
ซอยไม่เห็น
อย่าช่วยเฟิร์ส
เฮ้ยซอยซอยชาร์จ
เจ็บแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ซอยชาร์จ
สวยท่าน
ตายแล้วตายแล้ว
ซอยชาร์จถึงไหน
ซอยชาร์จเหรอ
ถึงถึงหน้าซอยเลยพี่ตรงที่เราอยู่อ่ะ
โอ้ไม่ตายเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เอาเลยนะหมุนเอาเลยนะ
โดนไปปลื้ดนึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมึงรอเพื่อนยังไม่ถึงเลย
โอเค
เฮ้ยตรงไหนดันวะโอ้โหเฮียห้องใหญ่
ใหญ่ยิงแฮก
โอ้ยซอยหืม
ห้องใหญ่ยังไม่ดันนะสัตว์
เม้งซอยสองนะ
เพื่อนห้องใหญ่ยิงแฮกว่ะ
ตายหน้าหน้าห้องใหญ่ตายแล้ว
ฟิงทำเกมฟิงต้องทำเกมแล้ว
โอเค
หือฟิงทำบีเหรอ
เออทำบีดีกว่าพี่เพราะว่ามันโล่ง
เฮ้ยฟิง
เอาเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ทำบีเหรอ
กูหลอกให้เดี๋ยวกูหลอกให้
เอ้ยเอาเดี๋ยวดิ
กูหลอกให้ไอ
เร็วๆ
กูหยอกแฟดไปลูก
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเตรียมไปโยกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ทันเตรียมไปโยกก่อนคนนึงเร็วๆเลยเดี๋ยวไปไม่ทัน
ด่วนเลยครับ ผมไม่ได้สามแยก
ท่าน ยิงถังที่โถถังเพื่อนโถ
เฮ้ยถังวะ ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันท่าน
ในเอนะในเอนะ
ตรงไหนตรงไหน
เอ้ยมันมันอยู่
ในเอกับสัตว์
บอมมาวางวาง
เอมันอยู่เอ
บอลดักเลยดักเลยดักเลย
ไหน
สามแยกสามแยก
ดักไว้ให้ได้ดักไว้ให้ได้นะมึงตายมึงจบเลยนะเกมจบเลย
อยู่สามแยกสองตัว
ไอ้เม้งเจ็บเม้ง
นะ
ตาย
เจ็บเม้ง
เออ
สวยสวย
เจ็บสองนัดสองนัดสองนัด
มีอีกตัว ยิงค่อยยิงค่อยยิง
โอ้ยเชี่ยหมวกหลุด
สวย
ค่อย
บอมบอม save
เพื่อน
ยิงค่อยยิง
หน่อยบอม
เพื่อนเจ็บนะเพื่อนเจ็บสองนัดสองนัดไอ้สัตว์นัดหนึ่งแล้ว
บอมมุดมุด
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
นัดหนึ่งแล้วอีกนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่ง
เฟิร์ส
ตาย
โอ้
เออ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์โทษเพื่อน
ย ไอ้เหี้ย
พี่ไบค์ผมยิงไม่ทันจังหวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยยิงมันหมวกหลุดไอ้สัตว์
จะยิงถังนั่นแหละแต่ว่า
โหท่านสายเลือดเกรียนน้อยมากเป็นกูกูหักลงแล้วนะ
<laughs>
โหแม่งยืนข้างถัง
แต่เลือดเกรียน
เห็น
เลย
เห็นอะไรแดงๆนี่ยิงอย่างเดียว
เดี๋ยวแม่ระเบิดมา
ฟิงรอยืนรอแล้วฟังเสียงมันดันด้วยดันไม่ดันค่อยว่ากัน เพื่อนทำเกมเฟิร์สมาทำซอยให้กูหน่อยดิโอ้โหมุมแฮ
ตรงไหนซอย
ไม่มีมีดันดัน
กแม่งโคตรโคตรเกรียนเลย
อย่าเลยพี่อย่าเลย
มุมแฮกผมรู้ว่ามุมไหนผมเจอผมยิงได้
มันยิงแฮกมาซอยเนี่ยไอ้เหี้ยกูเดินเดินที่จะล้มเอา
เออแฮกมาโคตรไกลเลย
เพิ่งเลยใหญ่ใหญ่
รอยิงซีไฟมึงดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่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 ไบร์ทดันซอยพี่
อีกแล้ว
เนี่ยแหละ
ใจเย็นใจเย็น
หรือ
กูรอยิงซีไฟให้
ซอยดันเหรอ เฟิร์สไปประชิดหน่อยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สไป
ซอยดันครับ
เจ็ดเมีย
ประชิดบังกูบังกูบังกูเดี๋ยวกูแทงให้
ซีไฟไม่ต้องรอกดนะกูรอยิงให้แล้วถ้า
ฟิง
เดี๋ยวเพื่อน
มันชาร์จอะ
ว่า
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่อืมฟ้าจะทำไหนเนี่ย
ทำเอดีกว่า หรือว่าจะโยกบีก็ได้นะ
ห้องเล็กตัวหนึ่ง
ผมดูตรงสะพานให้ออยผมดูอยู่
พร้อมกด W เมื่อ
เอางี้ท่านไปตายคนเดียวเอ้ยเดี๋ยวไม่เอา
ครับพี่
ดี เอฟ เค ไปตาย เอ เลย
ครับ
ที่เหลือมา บี รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวกูให้สัญญาแล้วไป
เฮ้ยผมมี
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
ตายเลย
เสียงคิด บี บีตัวหนึ่งนะคิดเจ็บเสียงอะ ไอสัตว์อ่านั่นกูว่าแล้วใคร
ฟิงดันขึ้นไปทำเกมเลย
ผมรอเอนะ
ลังน้ำมีตัวนะลังน้ำมีตัวลังน้ำมีตัว
อะไรพี่
โอเค
รอนะ
ยาวไม่มี
เฮียพี่ไบร์ทถือ
ฟิงขึ้นไป
มี
อาร์คมาด้วย
โอ้โห
มีมี
เอ้ยถือ
ฟิงไม่ขึ้นวะ
ตาย
คิดมาด้วยดิวิ่งเลยวิ่งเลย
เดี๋ยวกูขึ้นเอง
สวย
วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเกิดให้วิ่งเกิดให้
ตายหมุนตาย
ตาย
เฮ้ยเอโล่ง
ไปเพื่อน
เออมันไร
เออก็มันมาแล้วนี่ไง
นั่นไงโล่ไม่ได้ไอ้เหี้ย
จุดวาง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 ตัวหนึ่งไม่ว่าไม่โล่งเลย
โอเค
สเปคแชทเอ็ก
ที่ผมเล่นให้ ล็อกลังน้ำให้ด้วยเฮ้ยสามแยกให้กูเล่นได้นะสามแยกให้กูเล่นได้นะ
สามแยกตัวหนึ่งสามแยกตัวหนึ่งโดนอยู่โดนอยู่โดน
อุ้ยเฟิร์สอุ้ยเหี้ยมือไว
จับ
คนนี้ก็มือไว
ไอ้เหี้ย
เจ็บเจ็บเจ็บสามแยกเจ็บสามแยกเจ็บ
ไอ้สัส กูยิงแบบ moment ตกใจอะเฟิร์ส
เจ็บแล้ว
ไอ้เหี้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยคือผมยิงตัวมาเลย
ปาไปก่อนแล้ว
ยัดรูยัดรู
อะสองเม็ดอะ
กูยิงแบบ moment ตกใจอะแบบสะดุ้งแล้วนิ้วกระตุกอะ ไอ้เหี้ยแบบกูไม่ตั้งใจมากอะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ตั้งใจมาก
กูกูกะกูกะยิงสามแยกเว้ย
เมื่อกี้ผมยิงยิงตัวหน้าสองเม็ดแล้วพี่ก็ยิงโดน ถ้า
moment moment
เฟิร์สเดี๋ยวปาระเบิด
ผมไม่ยิง
นิ้วกระตุกเลย
ได้ลูกนึง
โอเคยาวยาวตัวยาวตัว
ไอ้เหี้ยหมุนเหมือนจะดันลงมาว่ะ
ปาระเบิดไปแล้วอ่ะ
นี่ไง
โดนเปล่าไม่รู้
ยาวกูยิงไม่โดนเลยเพื่อน
เอาให้ได้นะ
โอ้โหมีสองตัวว่ะ
มีอีกตัว
ปาระเบิดไปแล้ว
หมุนสอง
เพื่อนยาวกูยิงไม่โดนเลยกูเจ็บมาก
ตายหมุนสองตายครบแล้วโอ้โหเย็ดแมว
ไม่เดินก็ถอยเอ้ยเฮีย
โทษเพื่อน
จะคุกเข่ากันเลยทีเดียว
ท่านเอไวเลย
เอมาเอมา
อะไรนะพี่ไบร์ท
เอเลยเอ้ยเดี๋ยวขึ้นหมุนไวอะกูขึ้นหมุนไวอะกู
เอายัง
ยาวตัวหนึ่ง
ผมจอเจาะข้างบนให้นะ
ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าเพิ่งเอช้าๆหน่อยเอช้าๆหน่อยเราหมุนก่อน ไปเลยสองตัวเลยท่านไปเลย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 
สามแยก ไอ
เอเหมือนจะเข้าห้องใหญ่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเข้าหน่อยเฟิ
ไปเลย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 
เคลียร์
ร์สเฟิร์สเข้าหน่อยเฟิร์สเข้าหน่อยเฟิร์สเข้า A หน่อย
โอ้ยท่านมีตัวนึงเออตาย
อืมน่ายิงถังนะ
จุดวางให้ตายเออ
สวยเฟิร์สตัวนี้ยาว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 เพื่อน
วาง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  วาง
วางเลยวางเลย
ยาวยาว
ยาวใช่ไหม
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สล็อกเอ้ยทันล็อกไว้เออ ระวังนะเว้ย
ไม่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 อย่างนี้ไม่อย่างนี้ไปข้างหลังไปข้างหลังแล้วแอบเออเนี่ยไม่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 ใช่มุมนี้ไม่ใช่เออ
หลังไหน
ทางขวาชิดเลยทางขวาชิดเลยทางขวาชิดเลยทางขวาทางขวา
เฟิร์สดูซอดูดูดูสามแยกดิ
นั่นแหละ
ไหวไหมเก็ต
เออท่านเปลี่ยนเลยมุมระเบิดไม่ใช่มุมระเบิดมาห้องเล็กห้องเล็กสามแยกห้องเล็กสามแยก
สามแยกมาครับ
ท่านรอเลย
ใจเย็นเฟิร์สใจเย็นเฟิร์สจะล็อกเฟิร์สจะล็อก
รอห้องใหญ่รอมันปาดรอมันปาดออกมา อย่าเล่าอย่าเล่าเพื่อนเห็นก่อนเพื่อนยิงให้ก่อนเสมอ
ข้างล่างมาหลุมมาหลุม
มาหลุมเอ้ยไม่ห้องเล็กท่านปาด
โคตรหลุมเลย
โอ้โหได้ยินหลุม
เออ
หลุมหลุมเขาว่าหลุม
โอ้เฮียเฮีย
หลุมเลย
ได้ยินหลุม
กว่าจะเก็ตไอสัตว์
อีหลุมเนี่ย
หลุมมาเออมึงไงกี่หลุมไอสัตว์
กี่หลุม
ได้ยินหลุมผมได้ยินวิ่งมาหลุม
เฟิร์สมึงต้องปรับอีกเยอะเลยมึงเนี่ยไอ้เหี้ยล็อกแรกไอ้สัตว์
อะไรเหี้ยมันมันไม่ค่อยได้เล่นเลยสัตว์กูไม่ค่อยเห็นมันเลย
เหลือตัวเดียว
หลุมหลุมอีหลุม
ฟิงช้าฟิงช้า
ให้ผมกลัวมันชาร์จไง
สามแยกตัวระเบิด
มาดักมัน
ดันไปดักไว้ได้แต่อย่าอย่าเพิ่งดันขึ้น
แตกไอ้เหี้ย
โอ้ย เดี๋ยวกูเป็นแนวหน้าให้
หมุนดันไปเลยไอ้ซอยดันไปเลยเร็วๆดันไปดันไปเราให้อยู่ดันไป
นะครับ
พร้อมแล้ว
เอาได้นะเพื่อนสักตัวปาระเบิดให้โอ้ยระเบิด
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เออไอ้เหี้ย
เอ้า
ผมตายผมตายอ้าว
เฮียซอยตัวหนึ่งโหมึงนี่กวาดซอยชิบหายเลยอ่ะ
บอมบอมทำเกมต่อดิบอม
ผมไปทำบีนะ
กูยังได้อยู่เว้ย ทำบีได้ท่าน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 
ท่านตายเอาท่านอยู่นี่ว่ะ สวยเพื่อน
ไปเลยบีเลย
กูได้ยินเนี่ยไหลเลยไหลเลย
บีเลยบีเลย
โรมันออฟโดดเลย
ยูเอตัวเดียวมั้งยูเอตัวเดียว
เฮ้ยฟิงทางซ้ายว่ะ
เอ้ยสาเออบอมบอมบอม
ได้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 
อย่าเพิ่งวางเพิ่งวางที่ทางซ้ายว่ะ
ใช่อ่ะงั้นกูวิ่งเอนะ
เออไอ้ท่านวิ่งไงเลย
แล้วแต่พี่
ท่านสามแยกระวัง
เอ้าเฮียไม่ใช่มันอยู่สามแยก
เฮ้ย
วางเลยวางเลยวางเลย
ท่าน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 
ถัง
วางเลยวางเลยอย่ายิงถังนะอย่าเพิ่งยิงถังนะ
ฟิงช้าๆนะไอ้ฟิงเร็วๆท่านช้าๆ ท่านเพื่อน
ถึงจะจะ
ไม่เอ้ยไอ้สัตว์
เอ้ยเฮีย
โอ้ สามแยกโดดสามแยกโดดสามแยกโดด
อีปิก
อีปิกไปดักไว้ดักไว้ห้องไม้น่ะดักไว้
เดียว นัดเดียว
เจ็บมากแล้วฟิงไม่ได้นี่
ไอหมาเลย
ไปเลี้ยงควาย
ตรงนี้มันกู้ได้ยินไหม
ไปยิง
ได้ยินดินเดี๋ยวฟังให้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดีดีมาแล้วมาแล้ว
เงียบ
เงียบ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 
ถึงแล้วมั้งฮะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เพื่อน
ยิง
โอ้ยไอ้สัตว์
โอ้ย
ไอ้เหี้ยถ้ามันหันมันยิงมึงนะเย็ดแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยบอมยิงไม่โดนนัดแรก
โอ้ย เม็ดเดียว
หลายเม็ดเลยไม่ใช่เป็น
ไอ้เหี้ย
อีปิกไอ้สัส
อีกแล้วละมึงไอ้สัตว์
โอ้โหกู
อีปิกเลยมึง
กูยิงแบบ แล้วมันโดดลงล่างกูก็เสียวถังกูก็ว้ายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปิดห้าได้ว่ะเอาเรื่อง
ขอวินเดียว
เอาเรื่อง
เฮ้ย เฟิร์สดูล้างน้ำไว้
เดี๋ยวกูหาคิดไม่เจอแป๊บนึง
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถ้าผมถือคิดอะนะ
เออ เหี้ยดูไม่ได้สัตว์ล้างน้ำ
มึงยืนตรงบันไดก็ได้ตรงบันไดข้างล่างอ่ะบันไดไปชิดเลยอ่ะ
เออ มึงได้มุมมึงได้เปรียบไอ้เหี้ย
อ๋อตรงมุมบีใช่ไหม
มันมีให้เล่นเยอะแยะไอ้สัตว์
โอเค
ชุดชุดใหญ่พอไหมครับ
ห้านาทีได้รางวัล
นี่นี่ท่านชุดใหญ่พอไหมครับ
ไม่ใช่ไหม
ใจเย็นอย่า
อ่ะ
ครับ
พึ่ง
เฮ้ยเบียร์พึ่ง
เฮ้ยเราชนะสองตาแล้วนะเว้ย
ใจเย็นเด็ เอานี้ไปก่อนเอานี้ไปพังๆอ่ะ
เย็นไว้ไอ้สอง
เพราะว่าแหมชุดใหญ่ไฟกระพริบไอ้เหี้ยจะมาสู้ชุดเล็กไฟหลีได้ไงไอ้สัตว์
ตอนแรกกำลังจะบอกเลยว่าค่อยปากดีหลังจบคลิป <laughs> ไม่ทันแล้ว
เออ ทำไมแคนนี้มันปากดีจังวะ
ตาตาถอยไอ้เหี้ย อย่างว่าแหละฮะเล่นเกมก็ต้องมีอารมณ์ในเกมเป็นธรรมดา
หื่น
เงียน
เงียนนะ
เงียน
แต่ละคนนี่เหี้ยเงียนอื่นเลยสัตว์
มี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 ครับมี
เล่นเกมอะไรนั่น
พอเราตายแล้วก็สามารถพับจอไปดูอะไรหื่นๆได้
โอ้ยเหี้ย เล่นไปชักว่าวไปกูยังเคยเล่นเลยเหี้ย
โอ้ยยอด
<laughs> ทำยังไง
ผมหน้าก้มตาย
เหี้ยมึงไม่งั้นคงไม่เป็นงี้หรอกกูใจนิ่งพอไอ้เหี้ยหักห้ามใจอยู่
ใจดีพอ
<laughs>
ใจนิ่งพอด้วยนะ
พูดงี้ออกสื่อไม่ติดเลทแล้วเนี่ย
ที่นี่สิบแปดบวก
อืม
ที่เราเอาวินเดียวชนะเลยใช่ไหม
แม่นแล้ว
ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเม้งนั่นแหละ แม่งอยู่อินโนเวทนานแล้ว
เปลี่ยนชุด
เปิดกดเลย
เอาละเรามาปิดวินขอแค่วินเดียวอะ
ของ
ไอ้ต้นไอ้เก่งนี่ยังไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวเอามาเล่นด้วยก็ได้
โอ
ให้มันยับก่อน้พี่
ยาว
ยาวเหมือนกัน
เขายังเล่นกันอยู่เหรอ
เท้าไปดิ
โหเช้าเลยเหรอ
ยิงมืออีกอะกูบอกให้
ๆเราเงียนเกม
นี่กู
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไอ้สัส
เราเงียนเกม
กูได้แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองไอ้เหี้ย
โอ้จะฟัสรัมมา
หมดเลยได้ไอ้สัส
ยาไม่อยู่
เราเงียนเกม เราเงียนเกม
ไอ้เหี้ยหูฟังอย่างกับงูเลยสัตว์เส้นหูฟัง
<laughs>
โหฟังของอะไรพี่เฟิร์ส
ไอ้ท่าน
เออของพี่ไบร์ท
ไอ้เหี้ยถืออาร์คมาไอ้สัตว์ว่าไงพี่
ตัวในห้องหลับยัง
เดี๋ยวผมดูหมุนแน่
หลับแล้ว
หลับแล้วเหรอ ไวจังวะ
เออ
เดี๋ยวผมดูหมุนได้ก่อนก็ได้ตาเนี่ย
ทำไมมานอนห้องมึงอะ
ไม่รู้อ่ะ
test เรา test
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกสื่อ
ไอ้แล้วตัวห้องไอ้เฟิร์สอะ
หลับแล้วพี่
<laughs> แดกเสร็จนอนไอ้เหี้ย
ผมดูหมุนให้
ไม่ได้เคลียร์ถังไอ้เหี้ย
ไอ้หูท่าน กูเคลียร์ไอ้เหี้ยหืมถ้ากูไม่ยั้งนิ้วนี่มึงลอยแล้วน่ะ
ไอ้หือ
มาแล้วใต้น้ำมา
แตกไอ้เหี้ย
ใต้น้ำมาใต้น้ำมา
บีเหรอเกมบี
โอเค
เออเกมบีก็ใต้น้ำมาตัวหนึ่ง
ขึ้นยังมันขึ้นยัง
ตายใหญ่ตาย
ขึ้นแล้วครับ
ต้องไหนตายอ่ะ
ใต้น้ำไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูไปตามเอง เมื่อกี้ใหญ่ตาย
ใต้น้ำใต้น้ำ
ปล่อยเองก็ได้ฟิงไปดิเอาตรง
ไปอยู่
บอมเร็วหน่อยบอมบอม
ดักควายดิดักควายดักควายให้กูก่อน
เฮ้ยนั่นไงบอมจุดวาง ตัวนั้นแหละ
บอมอย่าไว้เอ้
ไป
เย
สวย
ย
ี่
อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ขาอีกขาหนึ่ง
ยม
พร้อม
ไอ้เหี้ยอยู่จุดวางยิงไม่ได้ว่ะ
วางไหนบีเนี่ยบีปะ
อยู่จุดวางอยู่จุดวางอยู่จุดวางอยู่
บีครับ
บอมลงล่างน้ำไปดิ
ล้างน้ำเคลียร์ล้างน้ำเคลียร์ล้างน้ำเคลียร์
บอมลงไปดิ
เจ็บแล้ว
เคลียร์
บอมลงไปดิ
จุดเกิดจุดเกิดไม่
ดี
เออ
แน่ใจ ตัวเดียว
เดี๋ยวกูห้องไม้ให้
อยู่ห้องไม้แน่ๆ
หนึ่งนะเสียงเดินทางซ้าย ในบอมไม่ในบอมไม่มี
ไม่มีว่ะ
ล้างน้ำเช็คยัง
หาให้รอบหาให้รอบ
ห้องเบียร์โอ๊ย
นี่ไง
ไหนวะ
ข้างหน้ากูทางซ้าย
ไม่อยู่ไหนวะรังน้ำ
นี่เฮียรอใครอ่ะเม้งดิ
เออดี
ท่านเป็นปืนแล้ว
งง เปลี่ยนแล้ว
ฝั่งมันตัวไหนที่ไม่ค่อยเข้ามาวะ
Bomb defused.
ออฟก็อด
ไม่รู้เหมือนกันวะ
มีตัวสาม
เหมือน
ก๊อต
สามดาว
เหมือนมันมากดเหมือนมันมากดส่งให้เพื่อนเข้ามาได้นึกออกป่ะเฟิร์ส
สามดาวมั้งสามดาว
ใช่ใช่ใช่
มันมันแจมสองตัวเนี่ยมันมากดส่งอ่ะเออ
ออฟก๊อตไง
ผมมึงโคตรใจดีเลย
เคลียร์ถังเคลียร์ถัง
มึงจะกดเข้ามา ซี เอ็ม ดี ก็ได้นะ <laughs> หรือมันคงเบื่อวะ
ไปไอ้เหี้ย
ล้างน้
ใหญ่
ไปอะไรแล้วไอ้สัตว์ชุดเล็กไฟหลี่อะโหล
เออ ไอ้เฮียซอจะวิ่งเอ้าแล้วกูกดตีทำไมเนี่ย ซอยเข้า
ไหวพริบมันดีเกินไง
ใหญ่
ไปพิบดีเกิน
รางน้ำระวังนะเว้ย
ำซอยเหมือนเห็นเอ้ยล้างน้ำเหมือนเห็น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอเข้าเอเข้า
รอหมุนอยู่อะ
เอเข้าแล้วเอเข้าแล้ว
โอ้โหพี่ชาย
ซับซับเอทีซับเอที
เดี๋ยวเข้าแล้วเพื่อน
เออเอ็ดแม่ พี่ชายดุจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูวิ่งมันช้าไป
ไล่ถึงที่เลย
Bomb has been planted.
จุดวางบอม
แหม่
โอ้
ตาย
เอาดี
โอ้ยเจ็บ
ถังชิดรีน
เฟิร์สไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยหมวกมันจะหลุดอะไรเนี่ย
มึงไม่ไหวแล้วมั้งไอ้เฟิร์สพักก่อนเปล่า
ไม่ไม่ใช่พักก่อนว่ามึงควรจะไปฝึกเยอะๆ
ได้อยู่ครับได้อยู่
กูเห็นมึงง่อยมาหลายตาแล้ว
แล้วหมวกมันหลุดเซ็งแบบ
เฟิร์สดูยาวแทนกูหน่อยห้องไม้กูดันลังน้ำ
จะดี
แม่
ถูกโว้ยเนาะ
อืม
เอาได้แล้วเพื่อนเอาแคท
เอาเรื่อง
เฮ้ยอยากจะออกอยากจะออกฟิง
แต่ได้อย่าเพิ่งเพิ่งผมดูลง
โอ้โห
หมุน
ยกเลยยกเลยเฟิร์สยกเลยเฟิร์ส
ผมดูหมุน เฮียมาแล้วอ่ะ
อยากจะออก
ด่วนเฟิร์สด่วน
ต้องหลุมแล้วบอกผมนะ
สวยเฟิร์ส
สวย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 
ใหญ่มีตัว ใหญ่มีตัวนะอยากจะออก
ไปช่วยแล้วผมไปช่วยแล้ว ความพิ้วพิ้ว
ไม่เม
ซอยแตก
ไว้
อยากจะออก
ไอ้เฮียแฟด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 ผมมองไม่เห็น
กันหมุนให้เพื่อนเฟิร์ส
เข้าเลยกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ห้องใหญ่
ดูซอยให้กูหน่อย
ห้องใหญ่ตัวหนึ่ง
ใหญ่ตัวนึง
กันซอยซอยตาย
ดี
สวย
สวยห้องใหญ่
อยู่ใหญ่บีบมา
ตัวท้ายแล้ว
ห้องใหญ่เฟิร์สเฟิร์สห้องใหญ่เฟิร์สห้องใหญ่
บีบมาบีบมาบีบมาเดี๋ยวกูค่อยๆรอ
โอ้เชี่ยกูหงิดไอสัตว์
โอ้ฟรีไฟ
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เฮียหมูหลุดไอ้เย็ดแหม่
รอ
อยู่ในห้องใหญ่
บีบเข้ามาฟิง
ดันไปข้างหลังอยู่ครับ
ดูกูเล่นดิเฮียซื้อเวลาให้อยู่
เฟิร์สเฟิร์ส
เนี่ยกูเริ่มสงสัยแล้วซาฟินมันทนได้ไงวะ
ชอบ
ไม่ไอ้เฟิร์สเนี่ย
ชอบ มันชอบ
ไอ้เฟิร์ส
ครับ
ไอ้เฟิร์สช้าไอ้เหี้ยไอ้สฟิงค์มึงดูดิคือแบบมันหันมายิงกูมึงต้องเข้าแล้วอ่ะกูก้มซื้อเวลาให้อยู่อ่ะ
เฮีย โอ้ยเฮียสะพานสองแตกหนึ่ง
มาล้างน้ำมาพี่
หมุนมาสองหมุนขึ้นอีกหนึ่ง
โอ้ยเอาดีเอาดี
มาเติมแล้วกูมาเติมแล้ว
หมุนขึ้นอีกหนึ่งหมุนขึ้นอีกหนึ่ง
ล้างน้ำมา
ตายหมุนตายตัวนี้ป่ะตัวนี้ครบโอเค
งาม
ครบตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละครบแล้ว
ห้องใหญ่ออกไปโอ้ยเฮียอีปิก
ดี
ปีก
พี่ล้างน้ำ
รางน้ำไอ้สัตว์กูเห็นแล้วเมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอ
โอเค บีบบีบเลยบีบเลยทุกทางบีบเลยฟิงไปสามแยกเลยเดี๋ยวกูเล่นตายอุ้มไม่ใช่เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งลงรางน้ำไปลงรางน้ำไปใหญ่ใหญ่นะใหญ่นะระวังใหญ่นะ
ใหญ่ไอ้มุน ดักไว้ฟิงดักไว้เออเฟิร์สลองล้างน้ำไว้ล้างน้ำล้างน้ำหมุนดันมาหมุนดันมาหมุนหมุนดันลงมา
เป้า
โถถัง
แม่ย้อยชะม้อยคอย
มันวิ่งขึ้นมันวิ่งขึ้นมันวิ่งขึ้น
ไปเพื่อน
วิ่งเข้าโซนบีแล้วมึงไม่ต้องย่องแล้วกูเห็นแล้วเมื่อกี้
ไปเลยไปเลยไปเลย ไหลไปเลย ไหลไปเลยไหลไปเลยไหลไปเลยไม่ต้องระแวงแล้วไหลไปเลยไหลไปเลยเร็ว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 
ระวังระวังดักทางซ้ายนะ นี่ไง
สวย
เออ
สวย
เพื่อน
เกือบไปแฮมแลนด์แล้วมึง
ใจไฟกระพริบ
เป็นไรเขาเข้าออกไฟมีปัญหาเหรอ
<laughs> ไปมันนะ
ไอ้เหี้ย
ดันดันดันประจำตำแหน่ง
เฮ้ยกูถึงช้านะหมุนเนี่ย
เฮียกูยิงได้กี่ตัวแล้วเนี่ยเต็มนัด
ความตายตัว
ไม่อัพหรอกฟิงกูเห็นมึงยิงไม่ถึงสิบ
ปรับตายแล้วยิงประมาณ
ตาน้ำสองตัวครับ
ตัวไม่รู้
เอาได้เฟิร์ส
โอเคกูระวังหมุนมาแล้ว
ไม่ได้นับ
เอาได้เฟิร์ส
ซอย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 
สวยเฟิร์ส
ตายครับ
เอาเองพี่ปล่อย ไม่เองดู
เจ็บมากนะ
ตายสวยเอา
อืมกูไล่แล้วฟิง
ทำไมทำงั้นอ่ะ ปล่อยตัว
อ้า
ตายไหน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 
กระจอกสัตว์ซอยมันบอกแล้ว
ปล่อย ไอ้เหี้ยยิงเกือบหมดแม็ก
ลอย
รออยู่พี่ไว้
ลองมึงดูกูอึด
ไหน
เฮ้ย
เอา
ไอ้เหี้ย
วิ่งอ้อมไปแล้วป่ะวิ่งอ้อมไปแล้วป่ะ
ระวังซอยตันนะพี่
นี่ไง
เอ้ย
เออ
ตัดอ้อมมาแล้วเนี่ย
ไหน
อยู่ในห้องใหญ่
ไอ้เหี้ยสมมติ
นี่หมวกหลุด หมวกมันจะหลุดอะไรนักหนาวะไอ้
เจ็ดแม่
ต่อหน้าต่อตาเลยเฮีย
เหี้ย
เข้าเข้าออกต้นต้นเป็นอะไรอ่ะเข้าเข้าออก
สุดยอดสฟิง
ไฟเสีย
รถกูเสีย
ไปเสีย
เปิดไม่ติด
ไอ้เหี้ย
รถเสียสตาร์ทไม่ติด
ใช้ได้เกียวสิ
ฟิงรอบนี้กันซอยจากตรงบันไดเอ
ใช้ได้เกียวสี่ไฟกระพริบริบหรี่เลยนะเธอหมุนมาแล้ว
โอเค ถึงเครื่อง
เฮ้ยซีไฟใครอ่ะฟิงซีไฟมึงปะเนี่ย
หมุนมาสามสามหมุนสามหมุนสาม
ผมไม่ไง
หมดผมโยกเลยนะ
เออ
มึงก็โยก
หมุนจะขึ้นหมุนจะขึ้นหมุนจะขึ้นฟิงตามไปเลย
โยกขึ้นหมุนไปเลย
ตู
โยกขึ้นแล้วครับ
อีปิก
อีปิกเอาให้อยู่นะไอ้สัตว์
บอมหมุน
ไม่อยู่อ่ะพี่ช่วยหน่อย
ดูแล้วดูแล้วไปช่วยแล้ว
สองตัวสองตัวข้างหน้ามีสองตัวเฟิร์ส
ยาวไอ้สัตว์
อัดมัน อีกตัวนึงตายยัง
หนึ่ง
ตัวนึงตัวนึงเอาได้
ตายตาย
เออเหี้ย
เออยาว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 
เออ งามเถียนโอ้ยยาวหาเลยหมุน
วาย
หมุนละขึ้นหมุนละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วิ่งลงมาแล้วเสียงเหยียบพื้นอ่ะมันไม่ได้เหยียบผม
มาแล้ว
ดักไว้ดักไว้มึงดักไว้มึงนั่งตรงนั้นแหละ
ข้างล่างหลังน้ำ
มึงนั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยวกูเล่นเอง
ไว้แม่นนะเว้ยระวัง
เจ็ดแค่มุมดีสัตว์
เฮ้ยเอ้าตรงไหนอ่ะ
ห้องใหญ่เหรอใช่ปะ
นั่นน่ะสิ
เสียงเหมือนห้องใหญ่
โอ้โหยิงจากจุดวางเลยสัตว์
ชัดเลยกูว่าแล้ว
โคตรไว
กูชนเลยนะ ได้ตำแหน่งแล้ว หนีไปไหน หนีไปไหน
มันเจ็บแล้วล่ะกูว่า
หนีไปไหน
มันอยู่ข้างหน้าเลยอะ
ไอ้สัตว์
ผมว่าพี่ ผมว่าพี่วิ่งไม่ทันมันหรอก
โอ้ยเฮีย ก้มหน้าก้มตาวิ่งเลยมึงโอ้โห
อีบอลโซฟาว่ะอีบอลโซฟา
ไอ้เฮียก้มหน้าก้มตาวิ่ง
พี่กู้เลยไปกู้เลยไปกู้เลยอย่าเลย หันหน้ากู้เลย
อ่ะ ใหญ่
ขวาห้องเล็ก
ไอ้เล็ก
ห้องใหญ่อ๋อ
ไอ้สัตว์จะกิ้วได้แล้ว
มุมนี้ มุมนี้โห
ไอ้สัตว์
ยิงทะลุ
เหี้ย
มันยิงทะลุมันยิงทะลุ
มุมเราเตอร์มุมเราเตอร์
เห็นแล้ว เห็นแล้วแค้นแทนไอ้เหี้ยเนี่ย
เชื่อเลยเฮียมันถือมีดวิ่งไงเฮียวิ่งก้มหน้าก้มตาวิ่งเลยสัตว์
โคตรไวอ่ะ
อีอีบอลโซฟา
ไม่ดักด้วยนะมันถือ
เราเตอร์
เหี้ย
มีดวิ่งจริงจังอ่ะ
แต่วินเราชนะขาดแล้ว
ไอ้เฮีย
เอาเหี้ย
เอาเอาเอาท่านอีกเม็ดหนึ่งเดี๋ยวมึงได้บินในสัตว์ โอ้โห กูจะไม่ถือปืนตามมึงก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ล้างน้ำไม่ลง
อาน้ำไม่เห็นครับ
ระแวงดัก
เฮียทำไมสีฟ้ามันจีนแดงงี้วะ
ไอ้เหี้ยถือมีดวิ่งจริงจัง โหฟิงกลัวเขาแก้ไม่ได้อะ
นี่มึงรอใครไปกับพริบอีเหี้ย
นี่ไงเล่า
ไป
แม่งยืนเนียนล้างน้ำไอ้สัตว์
ตายไปดิเฮีย
ดี
เออเออ
มันเอามันเอา
เอาเรื่อง
เอาหมวกหลุดเจ็ดแมม
โอ้โหซ้ายสอง
มาแล้วมาแล้ว
สองโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อเหี้ยเฟิร์สไอ้สัตว์
วางข้างล่าง วางกับหลุมครับ
มันหมุนดีกว่า
เจ็บแล้วครับเจ็บแล้วตัวนึง
แม่งหน้าตายผาย
เฮ้ยกูวิ่งออกซอยนะ
เออ
จุดวาง
ตรงไหนวะท่าน
ตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แต้ม เออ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 
Bomb defused. Win.
เอายังไฟกระพริบยัง
เยโด ทำไมดีจัง
ตายแล้ว
โอเคครับจบไปได้ด้วยดีวินนี้เจอกันในคลิปหน้าบาย
ตาย